สวัสดีค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้ แอปเปิลเราโตแล้ว ดูค่ะ นี่ดอกแอปเปิลจะเป็นสีขาวเห็นไหมคะ ต้นนี้จะเป็นแอปเปิลสีขาว แล้วก็จะเริ่มมีมัน นี่เริ่มมีลูกแล้ว พอดอกออกเสร็จแล้วก็มีมันลูกนะคะ เริ่มโตแล้ว นั่น นี่ค่ะ หลังจากที่พวกเราตัดกิ่งไปนะคะ เขาก็เริ่ม เริ่มมีลูกแล้ว เมื่อก่อนนี้กิ่ง แอปเปิลต้นนี้นะคะ เยอะมาก เราก็ ตัดเองไปนิดนึง แต่ด้วยความที่เราไม่ชินนะคะ เพราะเราไม่ไม่ได้มีความรู้โดยตรงนะคะ บางกิ่งที่เราตัดเองอ่ะ เขาจะตายไปเลยเนี่ย เพราะปกติแล้วถ้าตัดต้นแอปเปิลน่ะ มันจะต้อง อ่ารู้ว่าตรงไหนเป็นที่ให้เขาหายใจนะคะ เราก็เลยจ้างบริษัทมาตัดให้ เห็นไหมคะพอ อันนี้เราตัดเอง แต่ก็ยัง ดีนะ เขาโอเค ตัวนู้นให้บริษัทมาตัดนะคะ พอตัดเองเสร็จแล้วมันก็จะเป็นนี่ไง มันเริ่มงอกออกมาอีกแล้ว เพราะต้นแอปเปิลนี่เก่ามากแล้วนะคะ ดูดิ เขา เขาแห้งเหี่ยวมากแล้วอะ อืม ดีใจมากเลยนะคะ ปีนี้ดูดิ เขาแตกยอดมาเยอะมากเลย เขาแตกยอดแตกกิ่งมาเยอะเลย เพราะในอนาคตถ้าเขาเป็นกิ่งใหญ่ เราก็ต้องตัดตรงนี้ออก เราอยากให้ต้นแอปเปิลมันเป็น ต้นเล็กๆ พุ่มเล็กๆนะคะ ไม่ใช่สูงแบบนี้ เวลาเก็บมันเก็บยากลำบากมากเลย ฉันจะให้ดูอีกนะ เรามีอีกสองต้น ดูต้นนี้ยังไม่หมดนะ เราให้ดูเห็นไหมคะ เขาเริ่มโตมาแล้วนี่ ต้นแอปลูกนี้ ต้นนี้เขาก็จะออกแบบ รสชาติแหละหอมหอม หอมหอม เปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เหมือนกับแบบเขาเอากิ่งมาทาบหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีหลายรสชาติมากเลยเนี่ยค่ะสังเกตไหมต้นแอปเปิลเขา เขาตัดกิ่งเขาตัดกิ่งแล้วให้มันแตกยอดออกมาอีกนะคะเนี่ย ดูดิแตกยอดเต็มเลยอะ มีเหมือนมีกิ่งใหม่เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ ยอดแบบนี้ค่ะยาวๆเต็มไปหมดเลย แล้วทีนี้คนเขาก็จะมาตัด เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องตัดออกนะคะเนี่ยเล็กๆเนี่ย ไม่งั้นมัน สารอาหารมันจะไปเลี้ยง ที่ลำต้นเยอะจนเกินไปแล้วเกิด ไม่มีอาหารที่เหลือไปเลี้ยงกับ ลูกของ แอปเปิลนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นต่อไปนะต้นนี้เราก็จะปลูกผูกเอไว้เปรไว้แบบนี้ ต้นต่อไปไปดูต้นที่สอง ต้นนี้ พอตัดกิ่งแล้ว ก็มีลูกมานี่ค่ะลูกแต่รู้สึกว่าปีนี้ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้แอปเปิลจะออกสีเหลืองๆนะคะ เห็นไหมคะมันจะมีลูกอยู่ตรงนี้สองลูก อ่าสองลูก แต่เขามีกิ่ง ขึ้นมาเต็มเลยนะคะเห็นไหม พอเราตัดกิ่งไปกิ่งหนึ่งเขาก็จะมีกิ่งแตกยอดมาเต็มเลย อืม คอยดูว่าปีนี้จะได้แอปเปิลเยอะไหม ถ้าปีนี้ลูกลูกแอปเปิลไม่ดกก็คงจะเป็นปีหน้านะคะ แอปเปิลเขาจะให้ลูกให้ผลผลิตปีเว้นปีนะคะของที่นี่ นี่เห็นไหม ตั้งแต่คนเขา บริษัทตัดกิ่งไม้เขามาทำให้ ต้นแอปเปิลสวยกว่าเดิมค่ะเราทำเองนี่ ไม่ได้เรื่องเลย แต่เราก็อยากทำเองก่อนนะเนาะ เห็นไหมคะกิ่งเล็กๆเต็มไปหมดเลย ดีมากเลยอันนี้เราต้องเอาออกนะคะเพราะว่าเวลาเริ่มแห้งไปแมลงจะมาอาศัยอยู่ตรงนี้ต้องแซะออกนะคะ เราแซะออกไปครึ่งหนึ่งละตรงนี้เราแซะไปละแต่ตรงนี้เรายังแซะไม่ออกไม่หมด มันต้องเอาออกไม่งั้นแมลงจะมาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ อืม คอยดูต่อไปค่ะว่า เราจะได้แอปเปิลเยอะไหม แต่หลังจากที่ตัดไปแล้วก็ดีนะคะ ดีขึ้นมากเลยดูแบบ ดูแบบเขาอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เราก็มา ปลูกสตรอเบอรี่ไว้ฝั่งนี้ดูดิ อันนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะอันนี้มันเป็นสตรอเบอรี่เล็กอะ smultron นะ ดูดิดกมากเลย ใช่หรือเปล่าอันนี้สตรอเบอรี่หรือ smultron ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมเขาตัดตรงนี้ เขาตัดแล้วมันเขาต้องรู้นะคะคนตัดไม่งั้นเขาจะ ไม่มีที่หายใจค่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ที่หายใจอะ ต้นไม้เมืองหนาวต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญนะคะทำไม่งั้น ต้นไม้ก็ตายเพราะว่าต้นไม้ต้นพลัมของเราตายเลยเราจะให้ดู เนี่ยค่ะต้นพลัม เขามาตัดให้เรา ตายเลยค่ะเนี่ยเหมือนมันหนาวหรือมันแห้งตายก็ไม่รู้เสียดายมากต้นนี้หวานมากเลยนะคะเนี่ยค่ะถ้าตัดผิดหรือว่า ไม่ชำนาญเขาจะตายไปเลยอะ เสียดายมากเลยนะคะต้นนี้ต้นนี้อร่อยแล้วก็หวานมากด้วย ต้นพลัม อร่อย เชอร์รี่มาแล้วค่ะ เชอร์รี่ของเรามาแล้วค่ะ เห็นไหม ใกล้จะได้กินแล้ว เดือนหน้านี้ก็คงได้กินแล้วมั้ง ถ้านกไม่กินหมดก่อนนะคะ เชอร์รี่ต้นนี้อร่อยมาก ลูกโตเท่าหัวแม่มือเลย มีลักษณะของลูกสีเหลืองค่ะ รสชาติหวาน อร่อย นะคะ ดกมากเลยปีนี้ ถ้ากินทันนกนะ ถ้านกไม่มากินหมดก่อน ดูดิ เราชอบปีนขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปเก็บลูกข้างบน ตรงนู้น นี่มาดูดอกกุหลาบนะคะ ต้นกุหลาบต้นนี้เป็นต้นหลายปีมากแล้ว เขาบอกว่าประมาณยี่สิบ ที่เขารู้ๆนะคะ เขาบอกว่ายี่สามสิบปีได้นะ เจ้าของบ้านเก่าบอก เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกมา เออสามสิบปีแล้วเขาว่า แต่เจ้าของบ้านเก่าที่อยู่นี่ก็ยี่สิบปี ว้าย แมลง แมลงเขียว โอ้ย กลัวมากเลยอ่ะ เห็นไหม แมลงบุ้งเขียวต้องเอาออกแล้วเนี่ย กลัวต้องใส่ถุงมือ เนี่ยค่ะ ดอกกุหลาบ สวยมากเลย ปี ปีแรกที่เรามาซื้อบ้าน กุหลาบ กุหลาบพุ่มนี้นะคะ จะแบบแห้งแล้งมาก แห้งแกรนนะคะ เราก็เลยเอามา เอ่อ เอาปุ๋ย เอาปุ๋ยมาผสม ปีที่แล้วก็เริ่มสวยขึ้นมาแล้ว นี่เป็นปีที่สองนะคะ ปีที่สอง สวยมากกว่าปีที่แล้วอีกนะ ดูสิใบเขาเขียวชุ่มมากเลยค่ะ นี่ดอก ดอกเขาดกนะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ก็เป็นดอกกุหลาบเก่า อ่า ดอกกุหลาบ สมัยโบราณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดอกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเอาพยายามไปหาชื่อนะ มันหาชื่อยากมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นดอกกุหลาบสมัยโบราณอะ แต่กลิ่นเขาหอมมาก หอมละมุน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เวลาที่เขาบานแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ นี่ดอกหญ้าก็เกิดอีกแล้ว เราจะตัดหญ้าทุกอาทิตย์นะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ อ่ะ ก่อนจะไปเดี๋ยวให้ดูดอกไม้นิดหน่อย ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้านี้เล็กๆ แต่เขาสวยมากเลยนะคะ ดู สวยไหม อืม เขาสวยมากเลย เขาคงทนคงแดดคงฝน เราเก็บเขาไว้ เราชอบ ลักษณะลำต้นเขานะคะ เหมือนสะระแหน่เลยดูนะ นี่ สวยมาก น่ารักดีค่ะ ดูแล้วสบายตาดี เราชอบ เราชอบนอนเกลือกกลิ้งแถวนี้แหละ <laughs> แล้วก็นั่งจิบกาแฟมุมนั้น แล้วก็เอาเสื่อมาปูมุมนี้ บางทีเราก็จะไปนั่งเปลใต้ต้นแอปเปิลนะคะ เล่นของเราคนเดียวไป เนี่ยค่ะ ดอกหญ้า เห็นไหมคะ ดอกหญ้าถ้าเราตัดเขานะ เวลาเราตัดหญ้าใช่ไหมคะ มันต้องตัดตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็จะมีต้นอื่นแตกอีกมาเห็นไหม เขาจะมีเริ่มมีแล้วเนี่ย ตะมุตะมิเชียวค่ะ เนี่ย ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ เขาจะมีหลายสีนะคะ สีขาว สีชมพู นี่เขาเริ่มโตมาแล้ว พอเขาเริ่มโตมา เขาก็จะมีแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นสีแบบนี้ แล้วเขาก็จะเริ่มโรยลา เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอเขาเริ่มโรยลานะคะ นี่หญ้าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าใครหาเจอใบมันครบสี่ใบจะเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะปกติบ้าหญ้าใบหญ้าอันนี้ค่ะ เขามีแค่สามใบนะคะ ดูสิ มีสี่ใบอย่างที่เขาบอกไหม ไม่มีเลยหาไม่เจอเลยนะคะ ถ้าใครหาเจอสี่ใบคนนั้นจะเป็นผู้โชคดีนะคะ รู้ไหมคะ หายากมากเลย เดี๋ยวเราเอามาต่อกันแล้วกันให้มันเป็นสี่ใบแล้วกัน อยากโชคดี <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ ถ้าเรามีเวลาว่างเราจะมาอัปโหลดลงให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ